เมื่อพระเจ้าทรงสถิต พระคัมภีร์ตอนนี้สรุปใจความให้เราฟังว่า ด้วยกันนะครับ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พระองค์ได้ทรงทราบอยู่แล้ว ผู้นั้นพระองค์ได้ทรงตั้งไว้ให้เป็นตามพระ พระลักษณะพระฉายแห่งพระบุตรของพระองค์ เมื่อเพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมาก และบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้นั้น พระองค์ได้ทรง ขออภัยครับ และบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้นั้น พระองค์ได้ทรงเรียกมาด้วย และพระผู้ที่พระองค์ทรงเรียกมานั้น พระองค์ทรงโปรดให้เป็นผู้ชอบธรรม และผู้ที่พระองค์ทรงโปรดให้เป็นผู้ชอบธรรม พระองค์ก็ทรงโปรดให้มีศักดิ์ศรีด้วย ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเรา พระองค์ผู้มิได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ได้ทรงโปรดปรานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดปรานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ ใครจะฟ้องคนเหล่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงโปรดให้พ้นโทษแล้ว ใครเล่าจะเป็นบุตรเป็นผู้ปรับโทษอีก พระเยซูคริสต์ นะหรือ ผู้ผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้ว และยิ่งกว่านั้นอีก ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นจากความตาย ทรงสถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลายด้วย แล้วใครจะให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระคริสต์ได้เล่า และจะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบาก หรือการเคี่ยวเข็ญ หรือการกันดารอาหาร หรือการเปลือยกาย หรือการถูกโพยภัย หรือการถูกคมดาบหรือ ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำ แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้เรามีชัยเหลือล้นโดยพระผู้ ได้ทรงรักเรา ทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพ พระเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีภายหน้าหรือเหตุหรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือซึ่งสิ่งใดๆที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้เราอธิษฐานกับพระเจ้าในท้ายนี้ว่าวันนี้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราด้วยความรักของพระเจ้าที่มีต่อพระเยซูคริสต์และต่อเราทั้งหลายเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายแล้วพระองค์จนประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อเราเพื่อให้เราทั้งหลายนั้นได้เข้าสู่การมีส่วนร่วมกับพระเยซูคริสต์และเข้าการมีส่วนร่วมกับพระองค์และวันนี้พระองค์ทรงอยู่กับเราทั้งหลายและวันนี้เราทั้งหลายรู้แล้วว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตของเราสำรวจชีวิตของเราว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราอย่างไรเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาชำระความผิดบาปในชีวิตของเราทั้งหลายนั้นให้เป็นผู้บริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายมีกำลังโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นให้เราทั้งหลายมีชัยเหนือความชั่วร้ายทั้งปวงพระเจ้าและสามารถที่จะสัตย์ซื่อในพระองค์ได้ด้วยความเชื่อในพระเจ้าและวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราสามารถรักและอภัยผู้คนได้ดังที่โยเซฟเขารักและอภัยพี่น้องเขาได้นั้นพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายที่จะมีกำลังขึ้นมีหัวใจที่อภัยผู้คนได้มากขึ้นรักผู้คนได้มากขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเป็นกำลังให้แก่เราทั้งหลายผู้เป็นคนบาปอาจจะกระทำด้วยตัวเองไม่ได้นั้นแต่วันนี้พระเจ้าให้เราทั้งหลายนั้นได้รักศัตรูได้อภัยต่อศัตรูและเราทั้งหลายนั้นจะรักกันและกันมากขึ้นเรารู้ว่าถ้าคริสตจักรและชีวิตของเราเป็นที่ทรงสถิตของพระเจ้าเราจะได้รับพระพรแล้วเราจะสามารถรับใช้พระเจ้าได้มากยิ่งกว่านี้มากยิ่งทวีคูณมากกว่านี้เมื่อพระเจ้าทรงอยู่กับเราเมื่อพระองค์ทรงปกป้องเราอารักขาเราและเลี้ยงดูเราและเราได้รับพระพรเพราะว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราทั้งหลายเราจึงขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสถิตกับพี่น้องทุกคนและข้าพเจ้าด้วยนะที่แห่งนี้ขอเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเราตบมือให้กับพระเจ้าด้วยกัน แล้วเราร้องเพลงสุดท้ายด้วยกันนะ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สร รเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
พระเจ้า
ตบมือให้กับพระเจ้าครับ
พระเจ้าข้าเชิญพระไทย
เชิญ พ่อไทยอธิษฐานเผื่ออาหารเที่ยงนี้ด้วยกัน
อาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สาธุการพระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ได้จัดสรรจัดเตรียมอาหารเอาไว้ในแผ่นดินโลกให้สัตว์และมนุษย์ได้รับประทาน อาหารทุกสิ่งอย่างที่ข้าพระองค์พี่น้องข้าพระองค์จะรับประทานมื้อเที่ยงนี้ ขอพระองค์ทรงทำความมหัศจรรย์ในอาหาร ให้อาหารทุกสิ่งอย่างเป็นยารักษาโรค อาหารทุกสิ่งอย่างเป็นยาเสริมพละกำลัง รับประทานแล้วให้หายจากการเจ็บป่วย ให้หายจากการเหน็ดเหนื่อย ขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพร ผู้จัดสรรจัดเตรียมอาหารให้เขามีแต่ความสันติสุข มีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้า อาเมน อาเมน ว่าอย่างว่ามันเป็นหลีเอาหลีหลีเป็นยังว่า ขอบคุณที่ว่าอาเมน